เกียร์อุ้ยนั่นไงนั่นไง ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมและสมหมายแตกสำหรับเช้านี้ก็ออกกะมาก็ อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะครับแล้วก็จะมีลมนะครับ เราก็จะ ไปลัดเลาะหาเช็คหมายไปเรื่อยนะครับเหยื่อก็จะใช้เป็นเจ้ากบไฟนะเหยื่อจากค่ายโคราชา โอเคครับสายมาน่าจะลมเพราะว่าเริ่มมีลมแต่เช้าแล้วไปลุยกันครับ กัดเหมือนจะเต็มครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่แน่ใจ ก็โอเคครับนี่ ปลาช่อนไซส์นี้ครับกัดเป็นเจ้ากบไฟสีแดงนะครับ อ่าหมายแหนเป็นร่องนะครับเราก็ค่อยๆเคาะค่อยๆเขย่านะครับตัวนี้ กัดอยู่ใกล้ๆเลย วิดกระเด็น เกือบลงร่องนู้น <laughs> วิ่งไปตะครุบทันพอดีนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่รถเยอะครับข้างทางกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด ลองดูครับเปิด หลบอยู่ในผักเน่าๆนี้ เคาะอย่างเดียวนะครับ เกียร์อุ้ยนั่นไงนั่นไง ใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลย ไซส์ใช้ได้ด้วยนะ น่าจะสามสี่ขีดได้อยู่ครับ นั่น รู้ไหมทีนี้ เข้าร่มเลยครับ ขออนุญาตเข้าร่ม อ่ะก็โอเคครับนี่ ไซส์ประมาณที่ผมบอกเลย กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเขียวนะครับเต็มๆเลย อ่ารอบแรกผิดเห็นตัวเลยก็ไซส์ประมาณที่ผมบอกนี่แหละ แล้วก็ซ้ำไปอีกไม้เดียวกัดตุ๊บแล้วก็นิ่งเลยผมก็ไม่มั่นใจว่าโดนหรือเปล่า ก็ลองเก็บสายวิทย์ดูก็อยู่นะครับ ก็ไม้งี้ก็เคาะอย่างเดียวแล้วก็พื้นที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ ถ้าจะไปอยู่ข้างหน้าก็มันก็จะ ไม่ค่อยเห็นช็อตกัดนะครับผมก็เลยต้องอยู่ข้างหลัง โอเคช่อนข้างทางเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ มันไม่เอาแล้วครับแบบนี้ ถ้าจัวจะกัดมันเรียบร้อยไปแล้ว ขยับมาถึงนี่เลย ต้องยอมนะครับแบบนี้ไม่เอาแล้ว อืม <laughs> อืม อืม <laughs> โอ้ยกล้องเห็นเปล่าวะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยครับกบ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเหลืองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซูมออกนะซูมไปใกล้เกิน รถเยอะจัด โอเคเดี๋ยวปล่อยที่เดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเจ้ากบไฟโอเคเดี๋ยวลุยต่อ กัดเหมือนในโดป๊อกเลย ไอโดป๊อกบอกว่า เข้าร่มดีกว่าครับแดดมันส่อง กัดผมนึกว่าไอโดแว้น ปลาช่อนครับ นี่ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเทานะครับ ผมไม่กล้าส่งเลยอ่ะคือมาแล้วกัด พุ่งมาแล้วกัดตีหางเหมือนไอโดแว้นมากเลย ผมคิดว่าไอโดแว้นนะเพราะกัดตั้งสองรอบ พุ่งมาแล้วก็ตูมตีหาง ผมสวนเลย เสียวขาดนะครับเพราะว่าถ้าส่งไปถ้าเป็นไอโดก็ เรียบร้อยขาดถ้าส่งไปก็ขาดครับ ก็วัดดวงเอาเพราะ shock lead สายหน้าผมไม่เคยถักนะครับนี่ เพราะว่าผมเวลาใช้เหยื่อพวก action สายเงี้ย มันจะได้ใช้ได้นะครับถ้าถักมันก็จะใช้ไม่ได้ผมก็เลยไม่ถัก เนี่ย โอ้ยโหดมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวลุยต่อ กบไฟแถมไฟทุกตัวสื่อโหลด ลมนะครับ อ่าก็โอเคครับนี่ไซส์นี้ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเหลืองนะครับมันก็จะค่อนข้างลม ตรงนี้ก็ตีขึ้นตลิ่งลากลงตีขึ้นตลิ่งลากลงงัดกระเด็นเลย โอเคลมครับช่วงนี้ก็เข้า จะเข้าหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อหลวด เราตีเข้าเวิร์กนี้นะครับ เผื่อมีปลาช่อนขึ้นไปตามแนวน้ำตื้นนะครับ ตีให้ถึงตลิ่งลากลงมา ย้ำเข้าไปครับ ตีให้ถึงตลิ่งลากลงมา แต่ระวังไปเกี่ยวรอบเขานะ อืม ดู โดนนะโดน นั่นไงนั่นไง เห็นไหมครับแนวน้ำตื้น อ่ะเนี่ยครับ จับยากนิดนึงมันโดนยังไงไม่รู้นะ เนี่ย <laughs> กัดเป็นเจ้ากบไฟสีแดงนะครับ ตามช่องแบบนี้มักมีปลาช่อนเข้าไปดักกินลูกปลาตามแนวน้ำตื้นๆนะครับ ก็ต้องลองตีดู ตรงนี้ก็ใช้งานได้ผลเดาหมายถูกก็มีโอกาสได้ตัวสูงนะครับ โอเค ลมก็ลมแดดก็แดด กบไฟแถมไปทุกตัว สื่อรถ ก็โอเคครับตอนนี้ก็ สิบโมงกว่าแล้วใกล้จะสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะครับ วันนี้ก็ได้มันเหมือนเดิมนะครับ ทั้งกบทั้งปลาผลงานเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา ลุยข้างทางไปเรื่อยนะครับแต่อุปสรรคจริงๆก็คือลมนะครับ ช่วงนี้ก็ตอนเช้าก็อากาศเริ่มเย็นๆนะครับเริ่มมีลมเริ่มจะเข้าหนาวแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ส่วนทริปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้กลับก่อนแล้วครับสวัสดีครับ